สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับนะเอานะครับนะ วิถีชีวิตโรงงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับนะนี่ข้าวเหนียว สามห่อพร้อม แจ่วพี่น้องเอ้ยนี่แจ่วปลาแดกแจ่วปลาร้านะครับนะ มีบักเม็ดพริกมากัดพร้อมอู้อันนี้ไปจ้ำแซ่บนะพี่น้องนะ อากาศหลังเลิกงานพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหมูปิ้งนมสด นะบาด ลองมึงนะ ใส่แจ่วกัน มาคำแรก อื้อหือ แจ่วร้านนี้แซ่บเลยพี่น้อง ใส่หมูปิ้งไม้ใหญ่ๆ อื้อหือ หอมหวานมัน หมูปิ้งนมสดเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นแถมกะเล่นหยงมงเพิ่นมาหน่อยหนึ่งพี่น้อง จัดมาห้าไม้ แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้าไหม ที่เขาเฮ็ดคู่กับแจ่วไข่ไหมพี่น้อง แล้วก็ไข่ใส่หน่วยหนึ่ง ขายได้จ่อย 10 บาทนะฮะ ครับ ข้าวอีสานแต่ละเปิงบ้านบ่คือกันเด้ ทางร้อยเอ็ดก็อีกแบบหนึ่ง ข้อยมาอยู่นี่แล้วข้อยเพิ่งแบบว่าเคยเฮ็ดกินแบบ พวกแจ่วบักเขือเลนไหม บักเขือเคียน่ะนะครับ มันเคยเฮ็ดกิน เคยเฮ็ดกินกับปลานึ่ง บ้านข่อยนึ่งปลามีตำพริกขี้กาอย่างเดียวเลย หัวหน้าเลาเฮ็ดให้กิน หัวหน้ากินอยู่บ้านพัก โอ้ แซ่บ หลุดปาก กินเทื่อแรกอยู่ไอ้คลองสอง อยู่คูคตนะครับ แถวเปาตุง แถวพุ้นละ แถวตลาดนานาเจริญ โรงงาน LF แต่กี้เฮ็ดอยู่นั่น เขามีขายหน้าเซเว่นเนาะ ฝั่งพุ้นเนี่ย ทางหมู่บ้าน อ้าว คือแซ่บดีว่าซั่น กับข้าวสมัยใหม่ข่อยบ่ค่อยคุ้นเคย โอ้ย สองห่อก็เริ่มแน่นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>